สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู การถนอมอาหารแบบโบราณนะครับ คือการเก็บฟางนั่นเอง นะสมัยใหม่ก็จะหาดูได้ยากแล้วนะครับ เพราะสมัยใหม่ก็จะเป็นการอัดฟางก้อน นะอัดฟางด้วยเครื่องรถ ใช้เครื่องจักรอัด แต่เดี๋ยวสมัยโบราณก็เป็นภูมิปัญญา คนสมัยก่อนนะครับ ก็จะใช้วิธีการหลอมกองฟางหรือเรียกว่าหลอมฟางเข้าไว้นะครับ โดยวิธีการใช้ ไม้ไผ่ลำยาวๆครับ ไม้ไผ่ลำที่แข็งแรงแข็งแรงปักลงไปในดินให้ลึกๆนะฮะ แล้วก็จะใช้ ขนฟางเข้ามากอง สมัยก่อนจะเป็นฟางข้าว ข้าวเกี่ยวนะครับ มันจะ มีลักษณะเป็นเส้นยาว เส้นยาวกว่าข้าวฟางอาฟางเกี่ยวกับรถ ก็จะวางอัดได้แน่นแน่นกว่า แต่เดี๋ยวนี้เป็นข้าวฟางอัดรถก็สามารถทำแน่นได้ครับ โดยการครั้งแรกก็เอามากองรอบนะครับ กองรอบรอบแล้วเหยียบลงให้แน่น แล้วก็ แล้วก็กองซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไป มันจะไม่มีชั้นนะครับพี่น้องจะไม่มีชั้น เราจะทำกองใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ จะทำกองใหญ่กองเล็กกองสูงกอง เตี้ยได้หมดนะครับ เนี่ยพี่น้องดูนะสี่กองนี้ก็ขนาดต่างๆกันไป กองฝั่งโน้นก็ใหญ่อวบเตี้ยนะกองที่สองก็สูงยาวนิดหนึ่งกองที่สามก็ในแนวอวบเตี้ยเหมือนกัน กองที่สี่นี่ สูงนะครับ สูงก็แล้วแต่ความ แข็งแรงของคนขึ้นนะครับ เวลาขึ้นสูงสูงไปเนี่ยมันก็จะต้องใช้ไม้ส่ง อาจจะต้องใช้ไม้ส่ง ซึ่งก็จะเป็นไม้ทำเป็น เป็นไม้ยาวๆครับ แล้วก็ เจาะรูเข้าแล้วก็ทำไม้ดักเพื่อจะเสียบฟางแล้วส่งขึ้นไปสูงๆคนที่คนที่รับอยู่ข้างบนก็จะมีหน้าที่รับฟางแล้วเอาไปปูลงแล้วก็เหยียบอัดลงให้แน่นครับ ใช้แรงงานสองคนนะครับทำงานอย่างเงี้ยสองคนก็สามารถทำได้ เนี่ยอย่างของอาเขาเนี่ยเขามีควายอยู่สี่ตัว แล้วเขาทำอย่างเงี้ยปีหนึ่งกินไม่หมดนะครับพี่น้องปีหนึ่งกินไม่หมด ฟางนี่นาของเขาก็อยู่ประมาณสัก สิบกว่าไร่นะครับนาสิบกว่าไร่ ก็เนี่ยปริมาณฟางได้ขนาดนี้ แล้วฟางนี้ถามว่าเสียไหมไม่เสียนะครับฝนตกขนาดไหนก็ไม่เสีย ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกเขาก็ ตั้งไว้อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่เสียถึงเวลาจะให้กินนะครับก็ดึงลงมา ดึงลงมาก็ มันก็จะยุบลงมาเรื่อยๆนะครับดึง ดึงส่วนล่างส่วนล่างนะครับดึงส่วนเอวส่วนกลางๆเนี่ยเท่าที่เราดึงถึงนะนะเดี๋ยวมันก็จะยุบลงมายุบลงมาให้แต่ว่า เขาจะไม่นิยมให้ควายยืนกินวัวยืนกินที่กองนะครับเป็นการดึงเอาไปให้วัวควายกินนะครับลองก็ นี่เป็นวิธีการถนอมอาหารถนอมฟางแบบสมัยโบราณครับ ให้พี่น้อง อ่า คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายลองดูนะครับเพื่อจะเอาไปเป็นแบบอย่าง ในเมื่อพูดถึงเรื่องการถนอมอาหารประเภทฟางแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวขอนำเสนอให้พี่น้อง อ่าให้จบเรื่องการถนอมอาหารเรื่องฟางเลยนะครับ อ่านี้ก็เป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นสมัยใหม่ก็คืออัดก้อนนะครับอัดก้อน การที่อัดก้อนก็มีหลาย มีหลายขนาดนะพี่น้องต้องต้องดูด้วยก่อนที่จะตกลงซื้อฟางกันเนี่ยครับก่อนที่จะตกลงซื้อฟางพี่น้องต้องถามเขาว่าอ่าอุปกรณ์อัดหรือว่าเครื่องอัดของคุณนะอัดได้ยาวเท่าไหร่ นะครับความยาวจะเป็นตัวแปรสำคัญ อ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่เมตรสิบนะครับเมตรสิบหรือ เมตรยี่สิบนะครับมันก็จะตกถ้ายิ่งถ้ายาวไปเนี่ยถ้าก้อนยาวเนี่ยมันก็จะ แพงขึ้นนะครับถ้า ถ้าบางคนนะครับคิดราคาเท่ากับก้อนยาวแต่อัดให้เราแค่ หนึ่งเมตรนะครับก้อนเล็กๆสั้นๆอย่างภาคอีสานเครื่องจักรบางรุ่นก็อัดได้แค่เมตรเดียวหรือแปดสิบเซนเท่านั้นนะครับเมตรเดียวหรือแปดสิบเซนเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องดูด้วยนะครับว่าความยาวของก้อนเท่าไหร่แล้วต้องดูความหนาความแน่นนะครับความแน่นเมื่อ อ่าเมื่อเราโยนลงมาเนี่ยเวลาเราเรียงเราจะต้องเรียงโกดังสูงๆ นะครับโกดังสูงๆสูง สี่ห้า เมตรเลยทีนี้เราต้องไปเรียงถึงหลังคาทีนี้เราเวลาเราเอาลงครับเราก็ต้องโยนลงมา ต้องลองเทสดูด้วยนะครับว่าพอโยนลงมาแล้ว เชือกที่รัด หลุดลุ่ยก้อนฟางแตกหลุดหรือเปล่าถ้าก้อนฟางแตกก้อนฟางโค้งนี่ถือว่า ไม่ดีนะครับถือว่าคุณภาพการอัดไม่ดีพอไม่แน่นพอ นะผมก็จะเน้นเรื่องก้อนยาวนะครับก้อนยาวแล้วน้ำหนัก น้ำหนักนี่เราไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่ที่ฟางหนาฟางเออฟางต้นใหญ่ต้นเล็กน้ำหนักนี่ผมจะไม่ค่อยเน้นเน้นความยาวของก้อนและความแน่นของก้อน นะเราต้องดูความแน่นเป็นเป็นหลักนะครับพี่น้องความแน่นกับความยาวนะอย่าไปให้เขาหลอกเอาเงินเราได้ง่ายๆนะเราต้องดูดีๆหน่อยนะครับนี่คือการถนอมอาหารวิธีที่สองวิธีนี้ก็จะดีกว่าแบบวิธีโบราณคือเรามีพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถเก็บได้หลายร้อยก้อน นะอย่างโกดังของผมเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ผมลืมไปแล้วนะข้อมูล น่าจะน่าจะ กว้างสิบสองเมตรลึกเข้าไปน่าจะสิบ อืม น่าจะลึกเข้าไปสิบเมตร นะครับสิบเมตรประมาณนั้น สิบสองคูณสิบก็ร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับร้อยยี่สิบตารางเมตร ก็เก็บฟางได้ เต็มที่เนี่ยเต็มพื้นที่เนี่ยสามพันก้อนนะครับสามพันก้อนแต่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับกำลังอัดวันนี้อัดอีกสามร้อยถึงอัดอีกสี่ร้อยก้อน แล้วเราก็จะใช้กินไปของผมตอนนี้กินวันละเฉลี่ยแล้ววันละหกก้อน นะครับวันละหกก้อน ก็ เดือนหนึ่งก็ร้อยแปดสิบก้อน ของผมตุนเอาไว้ ตั้งใจจะตุนให้ครบ สามพัน ก้อนก็ น่าจะ น่าจะอยู่รอดได้ เลย เลยแล้งเลยปีนี้ถึงปีหน้าได้เลยครับในสต็อกแล้วก็ผมมีการหมุนเวียนขายออกด้วยนะครับขายออกก็เดือนละหลายก้อนอยู่นะครับมีการขายด้วยขายเพื่อเอากำไรมา มาซื้ออย่างอื่นให้เขากินนะครับอย่างเช่นซื้อฝุ่นข้าวโพดเนี่ยผมก็จะมีฝุ่นข้าวโพดรองรับอยู่ ในกรณีควายป่วยควายเหนี่ยวนำควายใกล้คลอดอะไรพวกนี้ผมก็จะให้กินฝุ่นข้าวโพดกับฟางเพราะผมไม่มีหญ้าสดที่จะไปเกี่ยวไปตัดมาให้เขากินนะครับหญ้าสดของผมก็จะเป็นในรูปแบบเดินแปลงปล่อยแปลงนะครับปล่อยเดินกินทุกวันทุกวันอ่านี่เป็นการถนอมอาหารพูดเรื่องการถนอมอาหารเกี่ยวกับเรื่องฟางนะครับพี่น้องวันนี้ผมขออ่าแนะนำพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ